สวัสดีครับพี่น้องนะครับแวะมาเยี่ยมยามถามข่าวอาจารย์นะครับ พี่น้องเดี๋ยวมาเปิดราคากันคือเก่านะครับ ราคาสุดพิเศษเลยนะครับ พี่น้อง <laughs> สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ ครับก็ผมนายคำรณนีละอเจ้าของนีละอฟาร์มนะครับ แบรนด์ก็ เอ็น แอล นะครับ ที่ตั้งของฟาร์มก็หนึ่งทับสองหมู่หนึ่ง
ครับ
ตำบลดงมะลุมอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีครับ
ครับ เดี๋ยววันนี้มาดูรุ่นชุดยานมก่อนเลย
ครับชุดยานมตอนนี้มีอยู่หกตัวเป็นตัวเมียห้าตัวผู้หนึ่ง
ครับ ครับ
ครับตัวเมียห้าตัวผู้หนึ่งเดี๋ยวบอกราคาไปก่อนเลยเนาะเดี๋ยวไปดูก็
ครับผม
จะเปิดราคาแบบแบบเดียวกันเลยครับ คือตัวเมียเนี่ยเจ็ดหมื่นพร้อมส่งให้ครับ ทีนี้จะพร้อมส่งให้บางคนติดขัดเรื่องรถก็อ่ะเดี๋ยวผมจะพร้อมส่งหารถให้
ส่งถึงที่เลยเจ็ดหมื่นบาทนะครับ
ครับ ครับเจ็ดหมื่นบาทครับ ตัวเมีย
ก็ ทุกสี
ทุกเอาราคาเดียวกันเลยครับ ถ้าเลือกเอา
ง่ายๆเลย
ครับ มันจะได้ไม่ต้องมาคิดมาก ตัวผู้สี่หมื่นครับ
สี่หมื่นนี่พร้อมส่งไหมครับ หรือว่า
อ่ะพร้อมก็พร้อมไปเลยครับ มันก็พร้อมส่งเหมือนกันไปเลยครับ มันตัวเมียพร้อมส่งแล้วตัวผู้ก็พร้อมส่งสี่หมื่นกับเจ็ดหมื่นอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อ่ะครับ
ครับ
จะได้
ตอนนี้เป็นงัวรุ่น เดี๋ยวเราเราดูงัวรุ่นก่อนเนาะว่า ราคาเจ็ดหมื่นพร้อมส่งตัวเมียแล้วก็สี่หมื่นตัวผู้พร้อมส่ง
ครับ
แล้วเราถึงไปดูเป็นงัวท้อง
ครับ
นะครับ แล้วก็แม่ลูกติด
ครับ
งัวสาวรุ่น อะไรที่อยู่ในฝูงก็อย่างที่เคยบอกเหมือนเดิมครับ คือว่าเปิดขายทุกตัว
ครับ มาเลือกเอาเลย
เดี๋ยวจะตั้งราคาเป็นพื้นฐานไว้ให้ท่านพิจารณาครับ
ให้
ถ้าว่าราคามันพออยู่ในความสนใจของท่าน ท่านก็จะได้เข้ามาดูแล้วก็จะได้ตกลง
ก็ถือ ครับ
ก็ให้เปิดเปิดโอเพนเลยครับ ขายทุกตัว
ก็ถือว่าเป็นโปรพิเศษให้ไปเลยนะครับช่วงนี้
ครับ ครับ ครับก็แล้วแต่ท่านนะครับ ชอบตัวไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ ราคาก็เราก็ถ้าลงกับตัวกันได้ก็ได้ซื้อขายกันราคาเดี๋ยวว่ากันอะไรประมาณนี้ครับ
ครับจะได้ชัดเจนนะครับป่ะ
ครับ
เดี๋ยวไปดู ฝั่งนี้ก็ได้
ชุดนี้มันก็จะเป็น <coughs> เป็นงัวอยู่ที่ประมาณแปดเดือนเก้าเดือนแล้วครับ เพราะว่าส่งส่งจดแล้วล่ะ ตั้งแต่ต้นเดือนมีนาก็คงน่าจะมานี่แหละ เมษานี่แหละครับ
ครับ
อย่างตัวผู้นี่จะอายุแก่เขาหน่อยเป็นงัวรุ่นก่อน ปีหกเจ็ด
อ๋อ เข้ามาเร็วแล้ว
ครับครับ
เข้ามานาน
ตัวเมียเนี่ยจะเป็นปีหกแปด
โอ้ ตัวนี้ถอดสีหน่อยๆนะครับ
หกเจ็ดหกเจ็ดเออ ปีหกแปดนี่มันหกเจ็ดเป็นเป็นปีหกเจ็ดครับ
นี่นะครับ ร่างใหญ่เลยนะครับ
ครับ ตัวผู้นี่ก็สี่หมื่นพร้อมส่งนั่นแหละ
อ่ะ สี่หมื่นพร้อมส่งจัดพิเศษให้เลยนะครับ
ครับครับ
เทาโบ๊ท
ครับ
ตัวนี้สวย
ผมว่ามันมัน
เป็นลูกตัวไหนครับอาจารย์
จะเป็นโฮอินวันครับ
ลูกโฮอินวัน
โฮอินวันสายแม็กติกสองศูนย์นะครับ
สายแม็กติกสองศูนย์นะครับ
ครับครับ
เป็นเทาโบ๊ทแน่นอนล่ะนะครับ
ครับครับเทาโบ๊ทครับ ไข่ไข่ดำปลายลิงดำคิดอะไรดำ
นี่นะครับ ขาย ดำ
ครับ
ครบเครื่องนะครับ
ครับ
แล้วก็นี่เป็นตัวเมีย
ส่วนตัวเมียนี่ก็หลากหลายครับ เดี๋ยวมันจะมีเทาๆอยู่สามตัว
ครับ
เทาตัวหน้าเนี่ยจะเป็นลูกไอ้ เจ ดี เอช มันโซ่สิบเก้าทับห้าครับเนี่ย
นี่ตัวกลางเนี่ยนะครับ
เบอร์หนึ่งศูนย์เก้าจะจำไม่ผิดนะครับ เนี่ยตัวขาวๆนะครับ
นี่หันท้ายมานี่นะครับ
ส่วนตัวแดงนี่เจมบอลครับ
นี่นะครับ
ครับครับตัวแดงเนี่ยเจมบอล
นี่เจมบอลศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับสายมือนี่นะครับ
ครับ หนึ่งศูนย์แปด
เบอร์หนึ่งศูนย์แปดนะครับ
ครับเจมบอลครับ หนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งศูนย์แปด
ตัวเหลืองนี่แหละครับนี่
ตัวเหลือง หนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสองยังไงตัวเหลืองตัวเหลืองนี่ก็เป็นลูกโฮอินวันครับ
ลูกโฮอินวันนะครับ
แม่เขาแดงเลยปรับไม่ไป เฮ้ย
อ๋อ
เออใช่แม่เขาแดงครับเลยไปปรับไม่ไป
นี่นะครับ ออกเหลืองๆลายๆหน่อย
ครับ ครับ อย่างนี้เป็นไอ้
และ
ที เค ศูนย์ศูนย์เจ็ดเจมบอล
นี่นะครับ
หนึ่งศูนย์แปด
แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งอยู่นู่นเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ มัน
ตัวแดง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมพูดผิดไอ้ตัวขาวมันคู่กับตัวแดงมันลูกไอ้นั่นไอ้ วี แปด เจ็ดสองสี่ทับแปด
อ๋อ ลูก วี แปด
เออเจ็ดสองสี่ทับแปดครับไอ้หนึ่งศูนย์เก้ากับไอ้หนึ่งหนึ่งไอ้ไอ้เนี่ยตัวแดงตัวเนี้ย
อ่ะ ตัวแดงนี่ลูก วี แปดนะครับ
นะครับเออไอ้ตัวเทาแม่ผมบอกสิบเก้าทับห้า
แล้วก็ตัวเทาตัวเดินไปนู่นนะครับ
วี ครับครับหนึ่งศูนย์เก้า กับหนึ่งหนึ่งศูนย์ครับนี่ไอ้ วี แปด เจ็ดสองแปดทับ เจ็ดสองแปดทับสี่นี่ไง วี แปด เจ็ดสองสี่ทับแปด สลับกันเรื่อยเลยแล้วก็โฮยินวันเออตัวขาวตองหนึ่งกับอีกตัวนวลนั้นโฮยินวันครับ
นี่นะครับ
เดี๋ยวเอามาผมนับให้ตรงนี้ก่อน
ได้ครับ วัวก็ถือว่าเพิ่งหย่านมมานะครับ ก็ยัง
ก็ตีเบอร์ส่งจดหมดนะครับ
เพิ่งตีเบอร์นะครับกำลังหัดกินอาหาร
เออบอกมากเลยทางนั้นมันจะได้ไม่ปิ้นมาก
นี่นะครับ ตัวนี้ก็ลูก วี แปด นะครับ หนึ่ง
วี แปด เจ็ดสองสี่ทับแปด
วี แปดเจ็ดสองสี่ทับแปดโอ้สวยนะครับตัวนี้
ครับตัวนั้นสองตัวครับตัวแดง
เบอร์หนึ่งศูนย์เก้า โอเค อ่ะ อยู่ในนี้แหละนะครับ
อยู่ไหมล่ะอยู่ไหมเออเนี่ยค่อยๆ
อยู่ครับ สวยมากนะครับ
เนี่ยผมว่างัวมันอยู่ในเกณฑ์พอใช้ได้
ก็ถือว่าเป็นโอกาสทองสำหรับคนที่จะหา
สภาพงัว
บราห์มันเลือดร้อยนะครับ ราคา พิเศษนะครับ โอ้โห
ผมว่าราคามันก็อยู่ในเกณฑ์
อาจจะมาดูวัวท้องอีก
ครับ
ชุดหนึ่งนะครับ ชุดนี้ก็ใกล้คลอดนะครับอาจารย์
ครับครับ เนี่ยงัวชุดนี้จะไม่เกินเมษา
ก็คือสิ้นเมษาเมษายนนี้คลอดแน่นอน
จะ ครับเนี่ยมันจะ ละเลียงอย่างสองสองตัวนู้นไม่น่าจะเกินยี่สิบแล้วก่อนสิ้นเดือนเนี่ยสามตัวเนี่ยเนี่ยถ้ามันเป็นตามเราก็หนึ่งสองสามก่อนสิ้นเดือนเนี่ย
ครับ
ครับมันก็จะออก
ก็
ตามที่ผสมมานะแต่มันก็ไม่แน่นะบางทีผสมที่หลังออกก่อนก็มีอะไรเงี้ยมันจะเหลื่อมกันสี่วันห้าวันอะไรประมาณนี้มี
ครับ ครับ โอ้ อันนี้ปีหกศูนย์นะครับก็แปดปีพอดี
ครับ ก็แปดปีเนี่ยแบรนด์ลำพญากลางครับ
แบรนด์ลำพญากลางแต่ ตัวใหญ่มากนะครับ
ครับ ก็ก็หน้าเนี่ยกับผมถึงบอกว่าอย่างเก้าหมื่นพร้อมส่งเนี่ย
โครงสร้างดี
แล้วถ้าซื้อเอามาจิ้มเอาตัวนี้เข้าก็ไก่ออกแต่ถ้าออกแล้วเป็นแม่ลูกก็ก็อีกราคาหนึ่งก็ไปครับก็แล้วแต่
ขยับขึ้นไปอีก นะครับ ก็
หรือจะเอาเป็นแม่ลูกก็ได้อย่างนี้ครับ
แม่ แม่ท้องนะครับ
ครับ
อายุแปดปีขึ้นไปนะครับ
ครับ
ก็ เก้าหมื่น
เก้าหมื่นพร้อมส่งครับ
พร้อมส่งนะครับ เลือดร้อยนะครับ พร้อมใบนะครับ ไปลุ้นเอาเลย
ครับ
อย่างนี้นี่มีผสมน้ำเชื้อรวม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องเช็คอีกที
ไม่ไม่ไม่รวมหรอกครับแต่แยกถ้าผมจำไม่ผิดมันมีออฟฟอร์ดหกศูนย์สี่น้ำเชื้อแยกเพศผมเอามาครับออฟฟอร์ดหกศูนย์สี่
แยกเพศนะครับ ครับ
เนี่ยน่าจะเป็นสองตัวนี้ด้วยไอ้นุ่นซามูไร เอส เอ แปดศูนย์หกเนี่ย
ราคาเดียวเลยเก้าหมื่นแล้ว
ครับก็ราคาเดียวกันนะครับไอ้ตรงน้ำเชื้อเราไม่ต้องนั่นแหละครับเอาเอาแม่เป็นเกณฑ์ว่าอายุแปดปีขึ้นไป
ครับมี ครับ
น้ำเชื้อก็ท่านก็เลือกเอาท่านชอบตัวไหนเดี๋ยวผมก็จะบอกให้
ก็มีทั้งรวมมีทั้งแยกเพศ
ครับ ทำนั่งครับรวมแต่ส่วนมากจะเป็นแยกใน
ครับ แยกเพศในไทย
ครับแต่ส่วนมากน้ำเชื้อที่ใช้ก็จะเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแยกเพศแยกเพศในแต่ถ้ามันมีอาจจะได้บ้างก็นอก
ครับ
ถ้านอกก็ไม่ค่อยผิดหรอกครับถ้าเป็นของนอกถ้าแยกเพศ
ครับ โอเคนะ
ครับอย่างแม่นี้
ไปเดี๋ยวไปดูแม่นี้
แม่นี้ก็ไอพ่อเขาสายพันธุ์
นี่นะครับ
อันนี้ต้องขอบคุณปิยพงศ์ก็ครับที่ปิยพงศ์ก็ทำให้มาผม
คลอดแล้วนะครับ
ครับผมว่าตัวเองไม่ติดครอบได้สักสิบกว่าวันครับเมือกยังเป็นเลือดเป็นอะไรอยู่
อ๋อเพิ่งคลอดได้ตัวเมียนะครับ
ครับ ครับได้ตัวเมียสะดือยังไม่หลุดเลยครับ
เป็นแยกเพศนะครับ
ครับมัน เค เอฟ ยี่สิบเจ็ด ผมดูในในหลอดน้ำเชื้อที่ใบเขาให้ผมมา
ครับ สีแดงเข้มไม่มีตำหนิเลย
ที่ปิยะ ที่ตัวนี้ที่เคยคัดไว้ตั้งแต่ตอนดูนะนะ
นานแล้วนะครับนี่คัดไว้
ครับ ที่ว่าไม่ไม่ได้ขายไม่ได้ตั้งราคานะครับ
วัวสี่ปีแล้วนะครับนี่
ได้ลูกแรกก็สี่ปีกว่าจะได้ลูก แต่ผสมไม่ติดบ้างอะไรบ้างครับ
<laughs> แต่สีดีมากทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะครับ
ครับ
ก็ถือว่าคุ้มค่าการรอคอย
ครับ
คุ้มค่าการลงทุนนะครับ
ก็ลงทุนไปสี่หมื่นบาทนะครับ
ตัวนี้ลงทุนไป สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับถึงท้อง
ครับครับให้เขาไปดำเนินการให้
ก็ถือว่าคุ้มค่า
ครับ
นะครับ
ก็อย่างที่บอกตอนแรกถ้าเกิดเราผสมไม่ติดเราขายเนื้อไปก็ประมาณสองหมื่นแล้วก็จบไปแล้ว
ครับ
เราไปลงทุนเพิ่มให้เขาดำเนินการให้ครับเนี่ยมันก็ได้ออกมาอย่างนี้แล้วรอบหน้าเราก็ไปรุ่นใหม่
ครับผมนี่นะครับ
ครับ
กว่าจะได้แต่ละตัวไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ก็คนที่สู้เท่านั้นนะครับถึงจะอยู่รอด
ครับก็ก็ลองดูครับถ้าชอบตัวไหนก็ลองมาดูนะครับมันมีหลากหลายให้เลือกเนาะเดี๋ยวนี้มันอย่างของผมเนี่ยเมื่อก่อนเราก็ไม่ได้เปิดขายอย่างนี้นี่ท่านมาท่านชอบตัวไหนยังไงประวัติเดี๋ยวก็จะบอกครับ
ครับ ประวัติชัดเจนอยู่แล้วนะครับซื้อวัวที่ฟาร์มที่คอก
ว่ามันเป็นไงลูกเป็นยังไงลูกตัวนี้ไม่ดีนมใหญ่อะไรอย่างนี้ก็จะบอกแนะนำให้แล้วท่านก็ตัดสินใจเอา
ครับผม
แต่ตัวเนี้ยผมว่าไม่ขี้เหร่นะลูกมันดูมันด้นด้นดีสะดือยังไม่หลุดเลยนะเห็นไหมมันดูมันจะมุกมุกปุก
โอ้ ครับ สวัสดีครับพี่น้องนะครับ สนใจครีมศูนย์เขางัวนะครับ พี่น้องขวดละสองร้อยสี่สิบบาทรวมส่งนะครับ ขวดหนึ่งเฮ็ดได้ประมาณเจ็ดโตฮอดสิบโตนะครับ อายุตั้งแต่ห้ามื้อขึ้นไปบ่เกินสี่สิบห้ามื้อเฮ็ดได้นะครับผม แล้วก็มียาไล่แมลงนะครับ ดอม่านะครับ ขวดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับ ขนาดหนึ่งร้อยซีซีนะครับ หนึ่งขวดผสมน้ำได้ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ลิตรนะครับ ฉีดพ่นตามตัวงัวตามคอกได้นะครับ กำจัดพวกไข่แมลงแมลงนะครับ มียาถ่ายพยาธิแบบด้านหลังนะครับ คาโวมอกนะครับ ขวดขนาด สามสิบ มิลลิลิตรนะครับ ขวดหนึ่งใส่ได้กับน้ำหนัก สองร้อยห้าสิบ กิโลบ่เกิน สามร้อย กิโลนะครับ เทจากตะหนอกจนถึงโคนหางนะครับ กำจัดพยาธิภายนอกภายในนะครับ เห็บเหากากเกลื้อนเหลือบไล่ ท้องอ่อนท้องแก่ใส่ได้นะครับ หนึ่งร้อย บาทนะครับ สิบ ขวดแถมหนึ่ง